ทุกวันนี้เวลาเราคุยกันเรื่องตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับ ผมว่าคงหนีไม่พ้นคำว่า หุ้น 7 นางฟ้า หรือที่เขาเรียกกันว่า The Magnificent Seven
ใช่เลยค่ะ ได้ยินบ่อยมากจริง
ครับ คือชื่อนี้มันดูทรงพลังมากนะ ถึงขนาดที่ว่าแค่หุ้นกลุ่มนี้ขยับนิดเดียวเนี่ย ดัชนีทั้งตลาดก็สะเทือนแล้ว
ๆ อืม
คำถามที่น่าคิดก็คือ บริษัทพวกนี้เนี่ยเขาเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจยุคใหม่จริง ๆ หรือมันเป็นแค่ฟองสบู่ลูกใหญ่ที่รอวันแตกกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยครับว่า หุ้นกลุ่มนี้คืออะไรทำไมถึงสำคัญ แล้วนักลงทุนไทยเราเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการทำความเข้าใจหุ้นกลุ่มนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การดูหุ้นแค่ 7 ตัวนะ แต่มันเหมือนกับการทำความเข้าใจเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนตลาดหุ้นสหรัฐเลยก็ว่าได้
โอ้โห
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ใหญ่อย่าง AI Cloud Computing หรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ทุกอย่างมีบริษัทพวกนี้แหละค่ะ เป็นผู้เล่นหลักอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย
ได้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันก่อนเลย หุ้น 7 นางฟ้าหรือ The Magnificent Seven นี่มันมีใครบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าให้ไล่ชื่อเร็วๆเลยนะคะ ก็จะมี Apple
ครับ
Microsoft Alphabet หรือก็คือบริษัทแม่ของ Google นั่นแหละค่ะ แล้วก็มี Amazon Meta Platforms เจ้าของ Facebook Instagram ตามมาด้วย Nvidia ที่ช่วงนี้มาแรงมากๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Tesla ค่ะ
โอ้โห แต่ละชื่อนี่คือคุ้นหูคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วทั้งนั้นเลย แต่พอเอามารวมกันเป็นกลุ่มแบบนี้ มันต้องมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่แน่ ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่การจับบริษัทเทคใหญ่ ๆ มารวมกันเฉย ๆ นะ แต่ว่ามันมีเหตุผลสำคัญอยู่ประมาณ3ข้อหลักๆ เลยค่ะ
ครับ
ข้อแรกเลยก็คือทั้ง 7 บริษัทนี้เขาไม่ได้เป็นแค่บริษัทเทคโนโลยีธรรมดา แต่เขาเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตจริงๆ
ผู้นำแห่งอนาคต
ใช่ค่ะ คือเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เต็ม ๆ จากเมกะเทรนด์อย่าง AI หรือ Cloud ที่กำลังโตแบบมหาศาลเลยสำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องของขนาดและอิทธิพลที่มีต่อดัชนีตลาดหุ้นค่ะ
ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าดัชนี S&P 500 เป็นเหมือนพิซซ่าถาดใหญ่ ๆ ที่มีหุ้น 500 ตัว หุ้นแค่ 7 ตัวนี้เนี่ย กินส่วนแบ่งไปแล้วเกือบ 30%ของทั้งถาดเลยนะคะ
30%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ และถ้าไปดูดัชนี NASDAQ ที่เน้นหุ้นเทคนะคะ สัดส่วนนี่คือโหดกว่าอีก คือเกินครึ่งไปแล้ว
โอ้โห
นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดหุ้นสหรัฐแทบจะเต้นตามจังหวะของหุ้น 7 ตัวนี้เลย
เข้าใจแล้ว นั่นก็แปลว่า ต่อให้หุ้นอีก 400 กว่าตัวใน S&P 500 จะนิ่ง ๆ แต่ถ้า 7 นางฟ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นมา ตลาดโดยรวมก็แดงเถือกได้เลยสินะครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ แล้วข้อสุดท้ายที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกสนใจก็คือ ผลตอบแทนในอดีตที่ต้องใช้คำว่า ทิ้งห่างตลาดแบบไม่เห็นฝุ่นเลย
ทิ้งห่างเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงหลายปีที่ผ่านมา บางตัวอย่าง NVIDIA หรือ Tesla เนี่ย คือโตแบบก้าวกระโดดเป็น 10 10 เท่าเลย
เข้าใจภาพรวมแล้วครับ พอเห็นแบบนี้แล้วยิ่งอยากจะเจาะลึกลงไปทีละตัวเลย เรามาลองแกะกล่องดูทีละนางฟ้ากันเลยดีกว่า ว่าแต่ละบริษัทมีมนต์เสน่ห์แล้วก็จุดอ่อนอะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มจากพี่ใหญ่สุดอย่าง Apple ก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะสำหรับ Apple นะคะ จุดแข็งที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ Ecosystem ที่แข็งแกร่งมาก
Ecosystem
พูดง่ายๆก็คือการสร้างจักรวาลของตัวเองขึ้นมานะคะ พอเรามี iPhone แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะดึงให้เราอยากได้ Apple Watch อยากใช้ iCloud อยากฟัง Apple Music คือทุกอย่างมันทำงานเชื่อมกันได้ดีมากจนเราไม่อยากย้ายไปไหนเลยอะ
อ๋อ เป็นการขังลูกค้าไว้ในโลกของตัวเองแบบสวยๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือคูเมืองที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ
แล้วในทางกลับกันล่ะครับ ความเสี่ยงของ Apple คืออะไร ในเมื่อดูเหมือนจะแข็งแกร่งไปซะทุกด้านเลย
ความเสี่ยงสำคัญก็คือการแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนที่สูงมาก โดยเฉพาะจากฝั่งจีน แล้วก็มีแรงกดดันที่ต้องออกนวัตกรรมใหม่ๆ มาทำให้ตลาดว้าวได้ตลอดเวลา บวกกับความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบที่รัฐบาลทั่วโลก เริ่มเข้ามาตรวจสอบเรื่องการผูกขาดของ App Store มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม ถ้า Apple คือราชาแห่งฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ งั้นบริษัทต่อไปอย่าง Microsoft นี่ก็เหมือนเป็นราชาแห่งโลกซอฟต์แวร์ ที่ตอนนี้กำลังพลิกโฉมตัวเองด้วยคลาวด์และ AI
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากเลยค่ะ จุดที่น่าสนใจคือวิธีสร้างคูเมืองของ Microsoft กับ Apple เนี่ยต่างกันเลย
ต่างกันยังไงครับ
Apple ใช้ฮาร์ดแวร์เป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะ แต่ Microsoft เนี่ยเขาใช้บริการอย่าง Office 365 แล้วก็ธุรกิจคลาวด์อย่าง Azure เป็นแกนหลัก แล้วตอนนี้ก็กำลังเอา AI อย่าง Copilot มาเป็นเหมือนกาวที่เชื่อมทุกผลิตภัณฑ์ของเขาเข้าด้วยกันเลยค่ะ ตั้งแต่ Windows ไปจนถึงเกม Xbox
อ๋อ เข้าใจแล้ว การที่ Microsoft เอา AI เข้ามาฝังในทุกผลิตภัณฑ์แบบนี้ มันส่งผลกระทบโดยตรงกับคู่แข่งอย่าง Google บ้างไหมครับ
กระทบแน่นอนค่ะ และนั่นก็นำเรามาสู่บริษัทที่ 3 Alphabet หรือ Google นั่นเอง จุดแข็งของ Google คือการครองตลาด Search Engine แบบเบ็ดเสร็จ แล้วก็มี YouTube เป็นเจ้าแห่งวิดีโอออนไลน์
ครับ
แต่ความเสี่ยงก็มาจากจุดแข็งนี่แหละค่ะ การที่ Microsoft เอา AI เข้ามาช่วยในการค้นหาข้อมูล มันคือการท้าทายธุรกิจหลักของ Google โดยตรงเลย
เหมือนบัลลังก์ที่เคยนั่งสบายๆมาตลอดเริ่มมีคนมาเขย่าแล้ว
ใช่ค่ะ นอกจากนั้น Google ยังต้องเจอกับความเสี่ยงเรื่องกฎหมายความเป็นส่วนตัวหรือ Privacy ที่เข้มงวดขึ้นทั่วโลก ซึ่งกระทบธุรกิจโฆษณาโดยตรงเลย
ครับผม จากโลกของข้อมูล เราข้ามมาที่โลกของ e-commerce กับ Cloud กันบ้าง กับ Amazon ที่หลายคนอาจจะนึกถึงแค่การซื้อของออนไลน์
ถูกต้องเลยค่ะ คนส่วนใหญ่มอง Amazon เป็นร้านค้าปลีกออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่หัวใจที่ทำกำไรจริง ๆ ของบริษัทคือ AWS หรือ Amazon Web Services
AWS
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำตลาด Cloud Computing มันเหมือนกับว่า AWS คือเครื่องจักรทำเงินเงียบ ๆ ที่อยู่หลังบ้าน แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นแหละค่ะ มาสนับสนุนให้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซสามารถขยายแล้วก็สู้ในสงครามราคาได้
โห เป็นจุดแข็งที่น่ากลัวมากเลยนะครับ แล้วจุดอ่อนของ Amazon ล่ะครับ อยู่ตรงไหน
จุดอ่อนหลักๆ จะอยู่ที่ฝั่งอีคอมเมิร์ซค่ะ เพราะว่าต้องแบกรับต้นทุนโลจิสติกที่สูงมาก แล้วธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมันอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจสูง
อ๋อ
ถ้าคนเริ่มรัดเข็มขัด ยอดขายของ Amazon ก็จะกระทบก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ
มาถึงบริษัทที่เพิ่งจะมีcomeback ครั้งใหญ่กันบ้าง Meta เจ้าของ Facebook Instagram ที่ก่อนหน้านี้ดูจะทุ่มสุดตัวไปกับ Metaverse
ใช่ค่ะ Meta เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก จุดแข็งที่สุดของเขาคือ Network Effect
Network Effect
คือการมีฐานผู้ใช้งานหลายพันล้านคนทั่วโลก มันใหญ่เกินกว่าที่ใครจะล้มได้ง่าย ๆ แต่ความเสี่ยงของ Meta ก็ใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ
ครับ
1 คือการแข่งขันที่รุนแรงจาก TikTok ที่ดึงความสนใจจากคนรุ่นใหม่ไปได้เยอะมาก 2 คือเรื่องกฎระเบียบข้อมูลที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็ 3 คือการเดิมพันครั้งใหญ่กับ Metaverse ที่ยังไม่รู้จะออกหัวหรือก้อย
ครับผม ทีนี้มาถึงตัวที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเลย NVIDIA ที่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาอย่างร้อนแรง
ถ้ายุค AI คือยุคเตื่อนทองนะคะ บริษัทอย่าง Google หรือ Microsoft คือคนที่ไปขุดทองแต่
ครับ
NVIDIA คือคนที่ขายพลั่วกับจอบที่ดีที่สุดในเมือง ใครๆ ก็ต้องมาซื้อจากเขาค่ะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก
ชิปประมวลผลกราฟิกหรือ GPU ของ NVIDIA กลายเป็นหัวใจสำคัญของการประมวลผล AI ทั่วโลก นี่คือจุดแข็งที่แทบจะเรียกว่าผูกขาดตลาดในตอนนี้เลยค่ะ
แต่คู่แข่งก็เริ่มมีแล้วใช่ไหมครับ
มีค่ะ แต่ก็ยังห่างอยู่ ความเสี่ยงในระยะยาวของ NVIDIA ก็คือการที่ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของเขา อย่าง Microsoft Amazon Google เนี่ยกำลังพยายามพัฒนาชิปของตัวเองเพื่อลดการพึ่งพา NVIDIA
อ๋อ ลูกค้าอาจจะกลายเป็นคู่แข่งในอนาคต นางฟ้าที่น่าจะมีความคิดเห็นแตกเป็นสองฝั่งมากที่สุด เทสลา
เทสลานี่เป็นตัวอย่างของหุ้นที่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องราวและนวัตกรรมเลยค่ะ จุดแข็งคือแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากในตลาด EV
ครับ
แต่ในทางกลับกันจุดอ่อนของเขาก็คือการแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ โดยเฉพาะจากค่ายรถยนต์ไฟฟ้าของจีนที่ทั้งราคาถูกกว่า และเทคโนโลยีก็ดีขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ นอกจากนี้ราคาหุ้นของเทสลาก็ขึ้นชื่อเรื่องความผันผวนสูงมาก บางทีก็เคลื่อนไหวตามอารมณ์ตลาดมากกว่าปัจจัยพื้นฐานนี่ค่ะ
ฟังเจาะลึกทั้ง 7 บริษัทแล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ แต่ถ้ามองในภาพรวมอะไรคือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลก ยังคงแห่กันเข้ามาลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ครับ
ถ้าให้สรุปเหตุผลหลักๆ ก็ยังคงเป็น 3 ข้อเดิมที่เราคุยกันตอนต้นค่ะ 1 คือการเติบโตไปพร้อมกับเมกะเทรนด์ของโลก 2 คือการเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของดัชนีตลาดหุ้น และ 3 คือผลตอบแทนในอดีตที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว
ครับ
แต่แน่นอนค่ะว่าการเติบโตที่ผ่านมาไม่ได้การันตีอนาคตเสมอไป และนี่คือจุดที่นักลงทุนต้องระวังให้มาก
เข้าสู่ด้านมืดหรือความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษแล้วสินะครับ มีอะไรบ้างครับที่ต้องดอกจันตัวใหญ่ ๆ ไว้เลย
มี 3 ความเสี่ยงหลักๆ ที่สำคัญมากค่ะ ข้อแรกเลยคือความเสี่ยงด้านราคาหรือ valuation risk
Valuation risk.
คือเราต้องยอมรับความจริงว่าราคาหุ้นกลุ่มนี้มันขึ้นมาสูงมากแล้ว มันสะท้อนความคาดหวังที่ตลาดใส่เข้าไปเต็มที่แล้วค่ะ
ครับ
ถ้าการเติบโตในอนาคตมันไม่มาตามนัด ความคาดหวังที่ว่าก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วราคาก็พร้อมจะปรับฐานรุนแรงได้เสมอเลย
เหมือนกับว่ามันถูก price for perfection ไปแล้ว ถ้ามีอะไรสะดุดนิดเดียวก็พร้อมจะลงแรงได้ทันที
ถูกต้องค่ะ ความเสี่ยงข้อที่ 2 คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบหรือ regulation risk บริษัทเทคยักษ์ใหญ่พวกนี้เขามีอิทธิพลสูงมาก จนรัฐบาลทั่วโลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเรื่องการผูกขาดทางการค้า หรือเรื่องการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล หรือเรื่องภาษี ซึ่งอาจจะกระทบโมเดลธุรกิจของบริษัทเหล่านี้ได้โดยตรง
และความเสี่ยงข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายเป็นความเสี่ยงที่อยู่ใกล้ตัวนักลงทุนมากที่สุดเลยคือ ความเสี่ยงจากการกระจุกตัว หรือ concentration risk ค่ะ
การกระจุกตัว
ใช่ค่ะ การที่เราทุ่มเงินลงทุนส่วนใหญ่ไปที่หุ้นกลุ่มนี้กลุ่มเดียว มันก็เหมือนเอาไข่ทั้งหมดไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวที่ชื่อว่าเทคโนโลยีสหรัฐ พอมีข่าวร้ายที่กระทบกลุ่มนี้ พอร์ตของเราก็จะเจ็บหนักกว่าคนอื่น
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้สำหรับนักลงทุนในไทยที่ฟังแล้ว สนใจ อยากจะลงทุนในหุ้น7นางฟ้าบ้าง จะมีช่องทางไหนให้เลือกได้บ้างครับ
ช่องทางหลักๆ มีอยู่ 3 รูปแบบค่ะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนเลย แบบแรกที่ตรงไปตรงมาที่สุดคือ ลงทุนโดยตรงในตลาดหุ้นสหรัฐเลย
เปิดบัญชีหุ้นต่างประเทศ
ใช่ค่ะ เปิดบัญชีซื้อขายหุ้นต่างประเทศ แล้วก็เข้าไปซื้อหุ้น AAPL MSFT ได้โดยตรงเลย แต่วิธีนี้ก็อาจจะมีความซับซ้อนเรื่องการโอนเงิน อัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็เรื่องภาษีด้วย
เหมาะกับคนที่อยากเลือกเองเป็นรายตัว
ใช่ค่ะ วิธีที่ 2 ที่ง่ายขึ้นมาแล้วก็ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดี คือการลงทุนผ่าน ETF ต่างประเทศ
ETF
ค่ะ ซึ่งก็เหมือนกองทุนรวมที่ซื้อขายได้เหมือนหุ้น เราสามารถเลือก ETF ที่อิงดัชนีที่มีน้ำหนักของหุ้น 7 นางฟ้าสูงๆ อย่าง ETF ที่ตามดัชนี NASDAQ 100
อ๋อ ก็จะได้หุ้นตัวอื่นแถมมาด้วย
ใช่ค่ะ เป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัว
แล้ววิธีสุดท้ายสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นแบบง่ายที่สุดในไทยแหละครับ
วิธีสุดท้ายที่สะดวกที่สุดเลย ก็คือการลงทุนผ่านช่องทางในประเทศค่ะ ซึ่งก็จะมี DR หรือ Depository Receipt ที่อ้างอิงหุ้น 7 นางฟ้าบางตัว
ครับ
สามารถซื้อขายได้ในตลาดหุ้นไทยด้วยเงินบาทเลย หรืออีกทางเลือกก็คือลงทุนผ่านกองทุนรวมในไทย ที่มีนโยบายไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้อีกทีนึงค่ะ
มีทางเลือกหลากหลายดีนะครับ คำถามสุดท้ายก่อนจะสรุปกัน หุ้นกลุ่มนี้จริง ๆ แล้วเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนครับ
ถ้ามองในภาพรวมนะคะ หุ้นกลุ่มนี้จะเหมาะกับนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวได้อย่างน้อย 5-10 ปีขึ้นไป
ครับ ต้องมองยาว
ใช่ค่ะ 2 คือต้องเป็นคนที่ยอมรับความผันผวนได้สูง เพราะราคามันแกว่งตัวแรง และ 3 คือต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในเทรนด์เทคโนโลยีระยะยาว
แล้วเรื่องสัดส่วนล่ะครับ คุณมีในพอร์ตประมาณเท่าไหร่ดี
อันนี้ไม่มีตัวเลขตายตัวเลยค่ะ แต่หลักการสำคัญที่อยากจะย้ำเลยก็คือ การกระจายความเสี่ยง ไม่ควรทุ่มเงินทั้งหมดไว้ที่หุ้น 7 นางฟ้าเพียงอย่างเดียว ควรจะมีสินทรัพย์อื่นประกอบในพอร์ตเสมอค่ะ
ได้ภาพที่ครบถ้วนและชัดเจนมากครับ สรุปก็คือหุ้น 7 นางฟ้าคือกลุ่มบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ที่เป็นหัวใจของตลาดหุ้นสหรัฐ และเป็นผู้นำในเทรนด์สำคัญของโลก แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับราคาที่สูง และความเสี่ยงรอบด้าน การลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เลยเปรียบเสมือนดาบสองคมเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ การลงทุนทุกครั้งต้องเริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ไม่ใช่แค่ตัวธุรกิจ แต่รวมถึงราคา ความเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับเป้าหมายและระดับความเสี่ยงที่ตัวเรายอมรับได้จริง ๆ ไม่ใช่ลงทุนตามกระแสอย่างเดียว
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยครับวันนี้
ยินดีค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามให้ไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อทั้ง 7 บริษัทนี้มีขนาดใหญ่และทรงอิทธิพลมากอยู่แล้ว คำถามที่น่าสนใจก็คือ อะไรคือความท้าทายหรือเทคโนโลยีชนิดต่อไป ที่จะสามารถเข้ามา disrupt พวกเขาได้ในทศวรรษหน้า และถ้าจะมีนางฟ้าตัวที่ 8 เกิดขึ้นมาจริง ๆ คุณคิดว่ามันจะมาจากอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเหมือนเดิม หรืออาจจะมาจากอุตสาหกรรมอื่นที่เราคาดไม่ถึงอย่างสิ้นเชิงคะ